มาลองไส้กรอกอีสานตลาดนัดแถวบ้านกันฮะ เจ้านี้เขาบอกว่าเป็นของแม่ลำดวนก็เลยซื้อมาทั้งเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยว ทุกคนคิดว่าไงฮะไส้กรอกอีสานนี่ต้องกินของเจ้าไหนครับผมถึงจะอร่อย ส่วนตัวเนี่ยถ้าเจอของแม่ลำดวนเนี่ยก็จะซื้อตลอด เดี๋ยวมาลองอันที่ไม่เปรี้ยวก่อนนะฮะ รสชาติอันที่ไม่เปรี้ยวนี่บอกเลยว่ามันจะเป็นรสชาติกลางๆ กินง่ายๆสำหรับคนที่ชอบไม่เปรี้ยวนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะแดกแทนข้าวกันเลยนะครับทุกคน คิดว่าผมจะกินหมดไหม แค่ไส้กรอก 50 ลูกเอง ยังไงก็คงจะหมดนั่นแหละ และทุกคนแหละฮะกินไส้กรอกกันทีนึงเนี่ยกินกันกี่ลูก ลืมบอกว่าบางเจ้านี่มีน้ำจิ้มด้วยนะฮะกรอกอีสานจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยอีกแบบนะฮะใครเคยกินบ้างลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะแต่วันนี้กินไส้กรอกก็ต้องคู่กับพริกสดนะครับทุกคน
ถ้าไม่มีพริกสดเนี่ยก็เหมือนไม่ครบองค์ประชุมนะฮะ
มาเราก็กินกันไปเรื่อยๆ
เส้นที่เรากินนี่ก็จะเป็นอย่างไม่เปรี้ยวนะครับแต่เดี๋ยวเรามาลองอันที่เปรี้ยวกันบ้างหรือจะแดกแม่ง2เส้นคู่แบบนี้เลยฮะทุกคนไม่เอาดีกว่ากินทีละเส้นดีกว่านะเดี๋ยวติดคอยุ่งกันเลยทีนี้มาฮะเดี๋ยวเราจะลองมากินอันที่เปรี้ยวกันบ้างนะครับผมกับพริก2สีแบบนี้มับเข้าให้นะฮะรสชาติกำลังดีเลยนะครับทุกคนไม่เปรี้ยวมากนะฮะก็กินคู่กับพริกแบบนี้เลยนะครับคอมโบไปเลยทุกคนคิดว่าเผ็ดไหมฮะกินพริกทีละ2เม็ดอย่างนี้ตอบให้เลยยังไงก็เผ็ดอยู่แล้วครับแต่ยังไงมันก็ต้องกินคู่กันนะทุกคนเอาละฮะใครชอบไส้กรอกอีสานยี่ห้อไหนก็ลองเม้นบอกกันบ้างนะเผื่อจะไปตามกินส่วนวันนี้50ลูกกูก็คงกินไม่หมดอีกตามเคยแหมและต้นคลิปทำเก่งนะมึงไงศาสตร์